ไปกันได้จังได้บัดนี้หน้าแบตก็บ่มี
ครับสวัสดีอีกคลิปครับพี่น้อง แกะกล่องอีกหนึ่งขั้นครับผม M8808 จากคูโบต้าเจริญไส้ครับ เดี๋ยวสร้างเฮ็ดอีหยังครับ
หืม กินเบียร์
โอ้ย
เนี่ย
อย่าไปเว้าแนวนั้น
เอา
ถ่ายคลิปกันแล้ว
<laughs> ว่าหอด ประมาณเที่ยงหรือบ่ายนะครับรถคันนี้ กะเขตบ้านอาจารย์ใหญ่ครับบ้านอาจารย์ต้อมกะ ใกล้ๆบ้านเพิ่นนะครับเพิ่นก็เอา88ด้วยกันครับเอา60ขายออกครับ ต่อด้วย M88 ครับผม มาเมื่อแรกกะสิเตรียมการ remap เลยครับอาจารย์ใหญ่ก็เอาคอมมานำครับมื้อนี้ ใส่ละคอมอยู่ใส่ละ
คอมบ่ทัน
เพราะว่ามันบ่แห้งครับเราดันได้2-3 บาทดีเลยว่าซั่นครับ
โอ้สุดๆๆ
remap ทีมงานนี้บ่ได้เสียหยังหลายครับ อัน600ครับผม600กว่าบาทแล้วแต่ยี่ห้อครับ สิเป็นขวดเขียวหรือขวด น้ำตาลก็บ่จักกันนะ <laughs> แล้วแต่ยี่ห้อโอ้ตัว คันแล้วแต่ยี่ห้อที่ซื้อมานะครับ
ที่เราเจ้าวี่หอ
หรือว่าสิเอาสีน้ำตาลน้ำใสๆก็ได้นะครับผมเพราะว่าบ่ได้เสียเงินครับเสียแต่แนวเดียวนี่นะครับ
ตัวนั้น65 บาทตัวนั้น
แม่น ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเอาปอกออกเรียบร้อยนะครับน็อตสองตัว หนึ่งสอง
ไอ้เพิ่นเบิ่งแหน่ผู้เพิ่นบ่จักเพิ่นสออยู่มื้อนั้น นี่ล่ะครับน็อตสองตัวนี่
บ่จักแนวเลย น็อตสองตัวอยู่ก้นปั๊มครับ8 5 9 5 9 8 8 8คือกันเบิดครับเพิ่มแรงมาให้เป็น108ให้ได้ครับ นี่ครับปอกสกัดออกเรียบร้อยครับมันสิ
จอมทำลาย
เป็นอย่างสี่นะครับ
ก็เฮ็ดมาดีครับแต่มันดืนคู่นี่จังหน่อยคนได้เฮา
แม่นครับแล้วแต่คนเฮาครับรับได้ก็เฮ็ดครับรับบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
คันย้านมันมุนก็ขับเดิมๆไปนั่นนะครับ
แม่นครับ ขับเดิมๆเดินเอายังดีกว่าครับว่า ก็เลิกงานมาครับก็ขึ้นมาเจิมรถน้ำอายเรานะครับเอาเราขาย60ออกครับผม มาซื้อเป็น M88 ครับ
สิไปเอาเบอร์10
แต่ว่าจะน้อยก็สิเป็น108แล้วนะครับผมเพราะว่าเฮา remap นะครับ
อืม
ไว้ใจสร้างเหลื่อมครับสร้างต่อมครับ
เดี๋ยวสร้างแย้มนี่
<laughs>
มึงบอกกูเป็นช่างน้ำหมู
เตรียมคอมแล้วบอก
เดี๋ยวครับมันว่า
กด
ไหลซ้ายก็ส่งมา
จุนน่ะ
ก็อาจสิบ่ใสปานใดนะพี่น้องเพราะว่าลองอยู่แต่เว้นนะครับมันก็มีขี้ฝุ่นติดเล็กน้อยครับผมแต่ว่าบ่แม่นรถอาจารย์ต้อมนะครับคันนี้ เป็นคันที่2ของกุดข้าวปุ้นนะครับไปแกะกล่องครับผมขอดมาอีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นหางสีของไข่แห้งหลีนะครับพนมไข่แห้งหลีเป๊ะเลยครับผม นี่ครับ ของผมกับของอาจารย์ใหญ่ก็เป็นหางของตาสางตัวใหม่นะครับมันสิเป็น ยักษ์ขึ้นมาครับเดียมๆจักหน่อยนะพี่น้องตัวนี้เป็นของไข่แห้งหลีครับ หางสีโค้งสีครับผม หลังคาก็ท่านได้ตัดนะครับคนละคันนะครับของอาจารย์ใหญ่ เมื่อกี้ก็ตั้งพานให้เพื่อนเขาก็แล้วครับให้มันนอนไปทั้งสายจักหน่อยครับ เพื่อว่าไถมันสิบ่หนักรถนะครับ ครับกำลังทำการแสดง
เสียที่เกิดเนาะ
เลิกงานมาแล้วก็
กันพื้นฐานนี่มันเนาะ
จ้าวเลยครับผม เอาจากรอชมกันเมืองนะครับตอน จูนแล้วนะครับผม ว่าสิแห้งซ้ำใดกับจูนคือกันกับอาจารย์ใหญ่นะครับ บ่ต่างกันนะครับ เอาจะเกี่ยวอาจารย์
สองรอบ
เอาพื้นฐานบ่ปะ
สองรอบบ่
เอา
พื้นฐานคือสองเกี่ยว
รอบเครื่องให้บ่
รอบเครื่องกับ
เอาสองหลอดมาเป็นอย่างอาจารย์บ่ได้เลย
สองรอบเนาะ
โอ้ยจังไข่เอาน้ำมันบ่ยากดอก
ของผมนี่ผมมามี10 รอบนะครับ
โอ้รถห่างก็ได้ของสันแล้วโอ้รถห่าง
เพราะว่ามันนับบ่ได้นะพี่น้อง โอ้ขี้ฝุ่นติดเต็มนะ แล้วลองคักได้มาจากพี่น้อง ตอนนี้เจ้าของรถเพิ่นไปยิงไกลเยอะนะครับได้สิสัมผัสเพิ่นนะครับ ชมกันเบิ่งครับพี่น้องหลังจากรีแมปแล้วหรือว่าจูนปั๊มนะครับ เข้าค่ายกลปั๊มโซล่าออกนะครับผม ก็ เต็มใจที่จะเฮ็ดก็ บ่ว่ากันนะครับแต่ว่าผลเสียตามหลังมาก็ต้องรับให้ได้นะครับแต่ว่าให้ตายบ่ตายครับหนึ่งคือกินน้ำมันเก่าน้อยหนึ่งนะครับ เมืองครับพี่น้องได้สิถามความรู้สึกเราว่าต่างจากเดิมบ่ แต่ว่าตอนนี้บ่ได้เต็มที่นะครับ ถ้าอยากให้เต็มที่จริงก็ต้องมีท่อแล้วก็มีสปริงครับผม สปริงกาวาน่านะครับมันก็สิเหยียบ ล้อไปหลายกว่าเก่า แล้วก็ท่อก็สิโล่งกว่าเก่าก็สิดันดีกว่าเก่านะครับ ตอนนี้ท่อยังตันอยู่ครับ โอ้เห็นรถบ่เนาะพี่น้องมันไงหลายครับผม ไอ้สายแถวบ้านอาจารย์ใหญ่นะครับผม เรา60ขายออกสื่อเป็น M88 นะครับออกจากเจริญใจอุบลเฮา ถ้าอยากให้เต็มระบบคือรถอาจารย์ใหญ่ก็ต้องมีโบมี ท่อแล้วก็สปริงนะครับครบสุดเลยครับไล่คาง นี่ดันเกียร์สองครับผม เดิมๆดันเกียร์สองมาได้นะครับดับ โอ้ ง่ายหลายพี่น้อง ไถได้ไถได้ไถลองมึงนะ ไถไถ ไถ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 ไอ้ ไถลองมึงนะเกียร์สอง
ไอ้บ่
เป็นอะไรเวิร์กก็เดิมอยู่บอก
เบิกอยู่แต่ว่ามันก็โพดไปอยู่บ่จ๊ะ
แต่ว่ามันก็อยากให้เต็มที่ก็ต้องมีท่อได้
แม่นแม่น
คือว่าคือคันเก่าไอ้นะ
เอาลองไทยมั้งเนาะ
ต้องท่อก็สปริง แต่ว่าตอนนี้ก็เอาตามแบบว่า เอาคันตามไปก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นรถอาจารย์นะครับเป็นรถใหม่นะครับแกะกล่องหางไข่แห่งหลีนะครับผ่าน4โค้ง4ไถเกียร์สองครับพี่น้อง ดินแข็งๆครับแถวนี้มีแต่ขี้หินปนดินดากนะครับผม ภาษาไทยเฮากับดินแข็งๆครับ โอ้ไปเสยครับเกียร์สอง หลังจากรีแมปแล้ว มันลงเลิกเพื่อนมาได้ ตอนนี้ก็ถ้าได้เต็มสติงนะครับคือว่า เข้า สเต็ปใส่งานธรรมดาซินะครับ ถ้าเอาแบบจริงจังก็ต้องมีสปริงแล้วก็ มีท่อนะครับท่อต้องใส่ท่อโลกครับผม เมืองเอาครับพี่น้องไถเกียร์สอง ถ้าเป็นน้ำเดิมนี่ดับนะครับก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับคันสีแตง สำหรับผมบ่มีเดิมครับ แต่รถสุกของเงาผมก็ยังแต่งนะครับผม จอดดีขนาดครับรถใหม่ไถเขาดีพร้อม รถผมน่าจะได้3 ถึง 4 หมื่นนะครับก็ขายปั๊มอาจารย์เพิ่นนะครับเป็นผู้บอกเพิ่นเฮ็ดให้ คันบ่มีเพิ่นกับบ่จักหรอกครับ ยังมึงขึ้นนะครับพี่น้อง ไม่แกะกล่องครับ M8808 ไทยแล้วให้แล้วดันเมืองครับผมบาทนี้ หน้ากับหน้าเพิ่นนะครับ มนเพิ่นก็สิปรับเอาใหม่คือว่านะ <laughs> จากเคยเล่น60มาเล่น88ครับความรู้สึกสิเป็นจังได ลองดันบ้างได้ ลองดันบ้างกันที่ล่ะ ดันเอากี่นึงลองเบิ่งก็ได้ ให้เจ้าของมาลองเองครับยังถึกใจ โอ้ใส่หมอแบตก็นะพี่น้องสั้นแน่ก็จะว่ากันนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ไม่มีจากไว้เนี่ยนะครับรถรุ่นนี้ สิเป็นเสื่องแบบ L50 ตัวใหม่นะครับ ไม่มีขืนไว้ลงไว้ครับบ่คือ40นะครับ เปรียบเทียบกับที่เป็น85รุ่นเก่าแล้วก็88รุ่นใหม่นะครับผม โอ้บ่เห็นหรอกพี่น้องมันยังมันขึ้นนะครับ ก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับบ่ฮู้ว่าอ้ายเราสิเฮ็ดสีเวทบ่หรือจังใด แต่ว่าอาจารย์ใหญ่ก็ว่าคันมีงานหลายก็สิเอิ้นเราไปเฮ็ดซอยนำกันนะครับ ตำปลาตำ ดอนไปซั่นนะครับ โอ้ใหญ่ๆครับรถรุ่นนี้ ฝากระโปรงมันสูงนะครับแน่ไม่ไกลเพิ่นๆว่ามัน108บ่นะครับคันล้อหน้าคันล้อหลังโยงนะครับ ล้อหน้า88กับ95 85บ่ลื่นกันหลายนะครับ ตามที่ผมเคยรีวิวลงในคลิปนะครับไปเมืองใดนะพี่น้อง ยางสิต่างกันน้อยหนึงครับ โอ้ไงครบตีไปน้องเลย บ่ชัดก็อย่าว่ากันนะครับ ก็จะได้ เบิกกู60บ่ คือขับ60อยู่บ่
บ่โอ้ยคนละที่
น้ำหนักมันไหนนะน้องมึงไง ไอ้น้องมึงจะเกียร์สองเกียร์ อยู่ที่อย่างใดมีดใดพูดเลยพี่น้อง อย่างไรว่าไดก็ว่ากันนะครับเนี่ยรถไม่ครับก็เขามือ เมียไผเมียมัน เปิดไฟกันครับผม ไฟนะแล้วก็มาเปิด โอ้มองเปิดไฟมันไม่น้องว่ารถกระบะนะครับ ปั๊บ อ้าวแจ้งแล้ว เอาเป็นเกียร์หนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมถือโทรศัพท์นำนะครับ มันสิเป็นว่าบ่ไหวโพด ตอนนี้สกียังอยู่ต่ำอยู่นะครับ นี่คือ รีซื้อนะครับผมมีทองมีสปริงก็เลยรอบอยากเปิดไว้อยู่นะครับมันออกบ่คัก แต่ว่าก็ดีก็เดิมๆนะครับเดิมๆก็อยากเปิดไว้กว่านี้ครับผม นี่นะพี่น้องนี่ถ้ามีมันสีขวดจังสีนะครับนี่ เดิมดับแล้วนะครับ ใบมีด อุ้มดินเต็มนะครับผม อาจจะได้กันไปรอชมรอฟังย้ำกังเว้นต่อไปคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในอ้ายสายมันการมันงานไรมาดีมากครับผม โชคมันพกมันครับไป ไหนมีงานหล่นมือเลยนะครับเจอกันไปคลิปหน้าสวัสดีครับ